ทุกสายตาจับจ้องไปที่การประเมินสถานการณ์ล่าสุดจากหน่วยข่าวกองทัพ ว่าเบื้องหลังเสียงระเบิดนี้คืออุบัติเหตุหรือเจตนา ทั้งรถถัง ทั้งจรวด BM-21 และโดรนสอดแนมรุกล้ำน่านฟ้า ภัยคุกคามทางอากาศและพื้นดิน มีทั้งรถถังและจรวด BM-21 ถูกนำมาตั้งระยะประชิด รัฐบาลตอบโต้ด้วยการปิดด่าน รายงานจากสายข่าวภาคพื้นดิน และหน่วยข่าวกรองลับ ยืนยันตรงกันถึงการเคลื่อนพลที่น่าตกใจ กัมพูชาได้มีการเสริมกำลัง และเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่พื้นที่ชายแดน ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนรถถัง และการติดตั้งจรวดหลายลำกล้อง BM-21 กลาบ ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีอำนาจทำลายล้างสูง และมีระยะหวังผลที่สามารถเข้าถึงพื้นที่การตั้งรับของทหารไทยได้ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงความพร้อมในการใช้กำลัง นอกจากภัยคุกคามทางพื้นดินแล้ว น่านฟ้าไทยก็ถูกละเมิดอย่างอุกอาจ มีรายงานการตรวจพบโดรนสอดแนมไม่ทราบฝ่าย บินรุกล้ำเหนือพื้นที่สำคัญของเรา ซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรงต่อกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้ง โดยทั้งหมดนั้นกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาออกมาอ้างว่าเป็นรูปเก่าไม่ใช่รูปปัจจุบัน